นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเดินทางต่อมาที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ โดยได้ไปพูดคุยกับภาคเอกชน โดยบริษัทไทยยูเนี่ยนซีฟู้ดโดยระบุค่ะว่าจะสนับสนุนนะคะเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกร ในการเพาะเลี้ยงกุ้งได้อย่างต่อเนื่อง และก็ระบุอีกว่าพร้อมจะเดินหน้านะคะในการเจรจา เอฟ ที เอ กับสหภาพยุโรปและก็ประเทศคู่ค้า เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ ที่บริษัทไทยยูเนี่ยนซีฟู้ดจำกัดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยประเด็นกระบวนการผลิต และการส่งออกอาหารทะเลนะคะ โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี รวมถึงผู้แทนการค้าไทย และก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้รับฟังประเด็นกระบวนการผลิตและการส่งออกอาหารทะเล จากประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยูเนี่ยนซีฟู้ดจำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและก็ส่งออกกุ้งแช่แข็งชั้นนำของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีฐานการผลิตหลักในจังหวัดสมุทรสาคร ก่อนขยายกิจการมายังจังหวัดสงขลา และก็ยังได้ผลิตอาหารทะเลกระป๋อง อาหารทะเลแช่แข็งและอาหารทะเลแปรรูป และดำเนินธุรกิจในรูปแบบผู้รับจ้างผลิต และผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเองโดยตลาดหลักอยู่ในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และก็เอเชีย ซึ่งบริษัทได้กล่าวถึงปัญหานะคะที่ทำให้ผลผลิตอาหารทะเลลดลง ระบุ สาม สาเหตุหลักก็คือ หนึ่ง การขาดสายพันธุ์ จึงได้มีการเสนอให้จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออก สอง โรคระบาด ต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนงบประมาณให้กับกรมประมงเพื่อแก้ไขปัญหา และ สาม ขาดการเข้าถึงสินเชื่อให้กับเกษตรกรที่จะประกอบธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะบริษัทไทยยูเนี่ยนซีฟู้ดจำกัดได้เสนอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนองค์ความรู้และก็เทคโนโลยีให้กับเกษตรกร สามารถเพาะเลี้ยงกุ้งได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยเน้นการอบรมเทคนิคจัดการคุณภาพน้ำ พัฒนาเทคโนโลยีควบคุมสภาพแวดล้อมในบ่อเลี้ยง และการพัฒนาสายพันธุ์กุ้งที่ทนต่อสภาพอากาศ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อเสนอให้ภาครัฐสนับสนุนระบบประกันภัยและกองทุนช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อลดความเสี่ยงในการขาดทุน โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้สอบถามค่ะว่าบริษัทมีโครงการหรือกิจกรรมที่ร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่หรือไม่ เพราะหากยังไม่มีรัฐบาลก็พร้อมให้การสนับสนุน เนื่องจากบริษัทดำเนินกิจการมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ย่อมมีองค์ความรู้และก็ประสบการณ์ที่สามารถถ่ายทอดให้กับชุมชนต่อได้ ซึ่งหากมีแนวทางในการทำโครงการเพื่อสังคม หรือ ซี เอส อาร์ หรือโครงการที่สนับสนุนภูมิปัญญาให้กับเกษตรกร รัฐบาลก็พร้อมสนับสนุนแนวทางเหล่านี้เช่นเดียวกันส่วนการเจรจาในข้อตกลงทางการค้าที่รัฐบาลไทยได้เริ่มทำกับสหภาพยุโรปหลายประเทศแล้วนั้น มารับฟังธุรกิจประมงของไทย ระบุว่าจะมีการเร่งพูดคุยและก็ประสานทั้งในสหภาพยุโรปและก็ทวีปอื่นๆ เพื่อสนับสนุนสินค้าของไทยให้มีการค้าขายได้ง่ายดายยิ่งขึ้นค่ะ